เฮ้ย
ฉันจะเอาปาก
ไม่เหลือเลยเนาะ มืออาชีพ
สวัสดีค่ะ
ประมาณคุณยูครับ
เชิญทางด้านนี้ค่ะ ขึ้นลิฟต์ชั้น2ได้เลยค่ะ
ใส่20พอแล้วมั้ง ทำเป็นเนียนไม่ต้องใส่ชื่อหรอก
เจี่ยท้งเฮงสวัสดีค่ะ
มางานคนยุค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ ขึ้นลิฟต์ชั้น2เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เจี่ยท้งเฮงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มางานคุณยูใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ ขึ้นลิฟต์ชั้น2เลยค่ะ
ฉันรู้แล้ว ทางนี้มั้ง สวัสดีค่ะ
จ้าน้องรัชเชิญข้างในเลย
ยินดีด้วยนะคะ
จ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
อ๋อจ้า
โอ๊ยลืมของค่ะ เดี๋ยวมานะคะ
เอาซองไว้ก่อนไหมคะ เชิญทานอาหารเลยค่ะมาทานค่ะ
ต้อง200 บาท ใครจะไปให้วะ เก็บตังค์กินขนมดีกว่า
วันนี้แม่ยุก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทานกันเลยค่ะอิ่มได้เต็มที่นะ เชียร์กันนะคะ เย้ ทุกคน ทานเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะทุกคน คืออย่างนี้นะคะยู อันนี้ลูกเราชอบเราขอเอากลับบ้านก่อนนะอ๋อเดี๋ยวนะคะอันนี้ลูกเราก็ชอบ
คุณป้าค่ะ คนอื่นยังไม่ได้กินกันเลย
เดี๋ยวนะคะเจ้าภาพเขาอะใจดีเดี๋ยวให้เขาสั่งใหม่ น้องๆไปเอาถุงมาให้พี่หน่อยพี่เอากลับบ้าน
ป้ามันไม่ได้ครับ
ไก่ให้คนอื่นเขากินก่อนสิ
ป้ายุค่ะช่วยห้ามเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวเธอต้องสั่งกลับให้ลูกฉันนะ
ได้มา
เห็นกับเพื่อนนะเนี่ย แต่จริงๆลูกฉันชอบ
หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ
นั่นน่ะสิครับ
ใช่
เธอไม่ใช่ลูกฉันนี่
กินกินกินเจี๊ยเจี๊ย
ไปเลย
เจี๊ยเจี๊ย
นี่ปลาเนี่ยอย่าตักเยอะนะ
ทำไมเหรอคะ
เดี๋ยวฉันไม่ได้กิน
โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้นะไม่ได้กิน
อันนี้ก็อย่ากินเยอะนะ
นี่ เป็ดปักกิ่งที่นี่เขาอร่อยมากเลยนะ กินให้อิ่มเลย
ได้เลยค่ะไปอยู่
ก็เนี่ยไงฉันถึงอยากเอากลับบ้านให้ลูกไง
อย่าเพิ่งเอากลับสิแขกคนอื่นกินก่อน
นี่ อย่ากินเยอะนะ
เพิ่งคำแรกเองค่ะ
ใส่ซองเท่าไหร่เนี่ย ตักเยอะเนี่ย
แล้วคุณป้าใส่เท่าไหร่หรอคะ
เพื่อนกันใส่เยอะอยู่แล้ว
เอ๊ะให้ซองฉันหรือยังนะ เอ๊ะ
ใส่ที่หลังก็ได้ฉันลืม
อ่ะอ่ะ
กิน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  ปลากระพงตัวนี้ใหญ่มากเลยอร่อยมากเลยนะ
ขอก่อนนะคะคุณป้า
โอ้โห อย่างเยอะผมใส่จานนิดเดียว มับเขาให้
กินเยอะๆนะ
じゃあいただきます
อร่อยอ่ะ
ยังดี
เอาเลยป่ะ
เป็นไร ต้องบกนะ
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะแบ่งไว้ไงกลัวกินกันไม่หมด
แบ่งไปไหน แบ่งไปไหน
เรายังไม่อิ่มกันเลย
แบ่งใส่นิดนึง
มีให้กินตั้งเยอะตั้งแยะพอ
เดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยสั่งใหม่ก็ได้ เอาด้วยไหม เอาได้ เออเอาไม่เอา
กินไม่พอห่อด้วยต่างหาก
นี่ขอได้
ไอ้หมูนี่ เนี่ยเพื่อนที่ฮาริชอบ
ฮา
เฮ้ย หมดแล้วน่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร
โอ้ยแกไม่แบ่งให้ฉันเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ อร่อยมากเลยเมนูนี้นะ
ทำอะไรเกรงใจเจ้าภาพเลยนะ
เกรงใจอะไรก็มากินข้าวด้วยกัน
ใส่ซองมาคนเท่าไหร่เนี่ยก็ ถือว่าเป็นค่าอาหารเราแล้ว
กินให้อิ่มเลยนะ
จ้า
เดี๋ยวไปขอไปดูแลแขกโต๊ะนู้นก่อนนะ
อร่อยมากเลยครับ
เป็นยังไงมั่ง
อร่อยมากเลย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ร้านนี้อร่อยทุกอย่าง
เจี่ยท้งเฮงอ่ะขึ้นชื่อของเชียงใหม่ กินหมูหันหรือยัง
สุดยอดนะสุดยอดเนี่ย หนังกรอบนะ
อย่ากินแต่บะหมี่สิ
อ๋อนี่ครับกำลังจะกินนะครับ
เดี๋ยวขาห่านอร่อยมาก
ขาห่านด้วยครับไม่
ใช่
นี่ครับ
ชิมต้องชิม
ต้องชิมเลยนะฮะมาตุ้มก่อน
มันอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
เออ เอ๊ะ จำได้คุ้นๆอันนี้ฝั่งไหนนะ
อากงครับ
อากง
อาม่า
อาม่าครับ
อาม่าไม่ใช่
อาม่าอากงตายแล้วนะ
คือจริง
เขาชื่อม่าครับ
ๆใช่ครับชื่อเขาชื่อกงครับแล้วทีนี้ผมก็แบบว่าตอนย้ายกลับมาเมืองจีนใหม่ๆก็
จีนมากเลยเนาะแขก ออกแขกมากเลย
ครับ
แดดเมืองไทยมัน
แดดเมืองไทยมันแรงอะครับจริงๆเมื่อก่อนแบบว่าเวลาเขาเจอผมเนี่ยเขาก็แบบเรียกอาตีอาตีอะไรเงี้ยครับ
เจี๊ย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 อร่อยไหมอะพิม
อร่อยค่ะ
เจี๊ยเจี๊ยเจี๊ย
ลูกโทรมา อะไรนะลูก
เขาไม่คุยในโต๊ะอาหาร
อ๋อเขาไม่คุยในโต๊ะอาหาร
ใช่
เดี๋ยวแม่คุยข้างนอก
ป้า เสียงดัง เฮ้ย ฉันจะเอาปลา
ไม่เหลือเลยเนาะ มืออาชีพ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
คนละครึ่งนะจ๊ะ เสร็จฉัน
มันไม่หมดอ่ะ
พอแล้ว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 
เอาเป็ดมาแล้ว
นี่ยังไม่ หมดก่อน เร็วสิเดี๋ยวป้ามา ฉันพอแล้ว
หมดแล้วกัน
เฮ้ย ออกไปเฉยเลยอ่ะ
เออกินเสร็จห่อไปด้วยนะแก
โอ้ย
ก็ออกไปเลย
แกคุ้นหน้ามันไหม
ไม่รู้จัก
เราไม่ใช่ญาติ
เนียนมากินฟรีนะฉันว่า
น่ารำคาญ
ลูกค้าคะอาหารใกล้หมดแล้วจะสั่งเพิ่มหรือเปล่าคะ
อ้าวฉันสั่งอาหารมาตั้งเยอะแยะนะคิดว่าน่าจะพอกับแขกแล้วนะ
พอดีว่าเห็นว่าใกล้หมดแล้วก็เลยถามดูค่ะ
แปลกใจ อ่ะงั้นสั่งอะไรดีละเอาอะไรเพิ่มดี
ประยุหนูกลับก่อนนะคะ
เราจะกลับแล้วเราจะเดี๋ยวน้องบัว เราถือกลับอะไรเลย โอ้ น้องเสน้องจ๋า อะไรคะเนี่ย อาหารของป้าทั้งนั้นเลยก็ว่า เมื่อกี้น้องพนักงานเขาบอกว่าอาหารใกล้หมดแล้วแหม มีหน้าล่ะเมื่อกี้พนักงานบอกอาหารใกล้หมดแล้วที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง นี่ งานมงคลเนี่ยนะเขาให้มาร่วมแสดงความยินดีให้มาพบปะเจอกินข้าวสังสรรค์กัน การใส่ซองอ่ะ ก็อย่าคิดว่าจะต้องแบบเอาอาหารกลับบ้านเพื่อที่จะคุ้มการใส่ซองนะ มันไม่ถูกต้องนะ
ก็ใส่ไป 200ก็เก็บไป200ไงป้า
ก็ อันนี้มัน 2,000แล้วค่ะ
นิดเดียวเอง
จริงๆอะซองอะมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ว่าเรามาร่วมแสดงความยินดีกันแต่นี่เอากลับบ้านอย่างเงี้ยแล้วแขกป้าจะกินอะไรล่ะแล้วป้าไก่ไปไหนเนี่ย
ก็ไม่ได้เอาไปหมดซะหน่อยเอาไปแค่นิด
เห็นป้าไก่ไหม
ก็เหลืออยู่นะคะป้า
เหลือยังไงล่ะ
เหลืออยู่
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ ออกไปคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวหมดโต๊ะเลยเหรอว่าจะเอามาเก็บกลับบ้านแล้วหน่อยอ่ะ
เก็บกลับบ้านอีกเหรอ แหม ตีเนียนอ่ะไปกินต่อไปเอาไปเติมให้แขกเขาได้ปะ
แล้ว อะ แล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อไอ้สามคนนี้นี่เอง
เอาไปกินข้าวไป
ก็ห่อมาเผื่อป้าไงคะ
มากลับมากินนะอย่าเพิ่งกลับไป
โอ๊ยกินต่อได้ด้วยเหรอครับ ได้
<laughs> ตกลงเป็นอาบังใช่ไหมเนี่ย
อ๋ออบังก็ได้ครับถ้ากินต่อได้ครับ
ตีเนียนเนี่ย ความจำเริ่มดีละ
ได้ครับถ้ากินต่อได้
คบญาติดีจึงมีกัลยาณมิตร หากมีกิจธุระช่วยสะสาง หากแต่คบเพื่อเบียดเบียนไม่ยืนนาน ไร้วงศ์วานไร้ญาติคบจบสัมพันธ์